สวัสดีค่ะ โปรปาย Patcharajutar Kongkraphan ค่ะ จริงๆ วันนี้ค่อนข้างโฟกัสไปทีละช็อตนะคะ เพราะว่าสนามค่อนข้างมีเหลี่ยมมุมที่เราต้องวางแผนการเล่นให้ดี โดยเฉพาะ tee shot นะคะ ก็ก็ก็เล่นเกมเล่นค่อนข้างราบรื่นนะคะ แต่ว่าเราจริงๆ แล้วเรา plan ไว้ว่าจะทำเบอร์ดี้ที่พาร์ห้าแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างจะได้แบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีลุ้นพัตต์เบอร์ดี้ใกล้ๆเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เก็บได้ได้เบอร์ดี้หลุมสุดท้ายตอน back nine ค่ะ จริงๆก็จริงๆถือไว้เป็นการเตรียมตัวที่ยากนะ เพราะว่าเอ่อเราต้องมารอก่อน จริงๆมารอตั้งแต่เช้า เพราะว่าเขาประกาศแล้วก็ฟ้าฝนเนี่ยมัน on and off ตลอดเนี้ยก็ถือว่า condition สนามเนี่ยวันนี้ค่อนข้างแฉะแล้วก็ดีก็มีการเตรียมตัวได้วางแผนการเล่นนิดหน่อยว่าเออวันนี้เราจะเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วสนามสนามเราเล่น condition ที่ฝนตกมาบ่อยแล้ว เราก็พยายามควบคุมการเล่นให้ดี พยายามเวลาเสียช็อตเนี่ยเราก็อย่าไปอ่าไปหงุดหงิดกับมันนะคะ ก็ไปเล่นช็อตต่อไป พยายามมีความสุขกับการเล่นแล้วค่อย enjoy ไปเรื่อยๆ เพราะว่ากอล์ฟมันมีพลาดบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ก็พยายามเล่นให้สนุกในทุกๆช็อตถ้าเราเสียเราก็ไปแก้ไข แต่พยายามวางบอลใน tee shot ให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะเหลืออีกสองวันก็อยากจะทำให้เต็มที่ค่ะ จริงๆวันนี้รอบหลังเนี่ยก็ค่อนข้างพัตต์ลงมากขึ้นนะคะ รอบแรกมันเหมือนเรายังอ่านกรีนไม่ค่อยขาด speed กรีนเนี่ยอันเนี้ยด้วยด้วยฝนสภาพกรีนที่ฝนตกนะคะ ก็พัตต์ไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยวันนี้ก็รอบหลังก็ทำได้ดีขึ้น ก็พรุ่งนี้เราก็พยายามปรับตัวกับเรื่อง speed กรีนให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ